สวัสดีเพื่อนๆหลอนพาไปทุกๆท่านครับ ตอนนี้คุณอยู่กับหลอนพาไป อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าคำสาปบนดอยสูง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจากกระทู้ชื่อดังอีกเช่นเคยครับ ผมจะขอนำมาเล่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้เพลิดเพลินกันอีกแนวหนึ่งนะครับ และแน่นอนว่าผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับให้เพื่อนๆเนี่ยไปตามอ่านกัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับ วิถีชีวิตของชาวเผ่าต่างๆเนี่ยที่อาศัยอยู่บนยอดดอยสูง วัฒนธรรมของพวกเขาเนี่ยเคยสงบแล้วก็หยุดนิ่งมาหลายชั่วอายุคน ปัจจุบันเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสของโลกยุคใหม่มากขึ้น โดยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็แต่งตัวกันมากขึ้น วัฒนธรรมจากภายนอกเนี่ยก็หลั่งไหลเข้าไป แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยก็รับไปได้อย่างไม่ยากเย็น วิถีเก่าๆจึงค่อยๆจืดจางไปตามกาลเวลา แต่มีบางสิ่งเนี่ยยังคงอยู่ครับ แม้กาลเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็ตาม ในอดีตเนี่ยพืชสวนชาวไร่ของชาวนา ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ลัดเลาะไปตามไหล่เขา ไกลบ้าง ไกลบ้าง เนื่องจากพื้นที่ปลูกพืชดีๆเนี่ยหายากมากๆครับ แต่ละครอบครัวจึงต้องเดินเข้าไปในป่าลึก เพื่อถากถางจับจองกันเองตามกำลัง เมื่อพืชผลเจริญงอกงาม และด้วยระยะทางจากบ้านเนี่ยมาก็ไกลโขครับ จึงเกิดความระแวง ว่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมาเก็บผลผลิตไปโดยวิสาสะ มันจึงต้องมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นครับ เริ่มจากการตระเตรียมข้าวของเช่น ของข้าวของหวาน แล้วก็เหล้าสำหรับเซ่นไหว้ พอเตรียมจนครบ ก็เริ่มการสวดด้วยคาถาอาคมที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น คาถานั้นเป็นคำสาปแช่งให้ผู้อื่นเนี่ยที่เอาของจากไร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นให้มีการเป็นไปครับ และหลังจากนั้นหัวหน้าครอบครัวก็จะสั่งคนในบ้านว่า ห้ามกินของในไร่เป็นอันขาดจนกว่าจะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยว และแล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกกันหลายคนแล้วก็หลายวัยอีกด้วย มีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ มักจะติดตามพ่อแม่ไปทำงานที่ไร่ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็มัวแต่ยุ่งกับงานในไร่ครับ จึงไม่ได้สนใจลูก ฝ่ายลูกเนี่ยก็มัวเล่นจนเพลิน และด้วยความหิวจึงคว้าเอาพุทราผลหนึ่งเข้าปากไป แล้วก็ตามด้วยอีกผลหนึ่งด้วยความเอร็ดอร่อย จนกระทั่งเย็นย่ำ สามพ่อแม่ลูกจึงเดินกลับหมู่บ้าน ตัวภรรยาก็หุงหาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ จึงเรียกทุกคนเนี่ยมาล้อมวงกินข้าวกัน หลังกินได้ไม่นาน ลูกชายคนเล็กเนี่ยก็ล้มลง ตัวโก่งงอ ร้องโอดโอยว่าปวดท้องปวดท้อง แม่ก็ตกใจลนลาน รีบไปหายาสมุนไพรแก้ปวดท้องเนี่ยมาให้กิน อาการก็ยังไม่ทุเลาลงเลย คนเป็นพ่อเนี่ยก็เริ่มเอะใจแล้วครับ ว่าไม่น่าปวดท้องธรรมดาซะแล้วสิ ในใจก็นึกว่าขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย จนเริ่มทนไม่ไหวเต็มทีจึงถามลูกไปว่า ตอนกลางวันนอกจากข้าวที่เตรียมมาเนี่ย แกกินอะไรไปอีก ลูกชายเนี่ยก็ฝืนตอบอย่างยากเย็นครับ พุดพุดพุดพุทรา คุณเป็นพ่อได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจครับ พุทราที่ไหน ใน ใน ในไร่เรา คนเป็นพ่อเนี่ยใจหล่นวูบเลยครับ เป็นดังที่คิดเสียแล้ว กวีกวาดเตรียมของจำเป็นสำหรับไหว้ แล้วก็รีบคว้าไฟฉายเนี่ยวิ่งไปที่ไร่ทันที หนทางไปไร่มันก็มืดสนิท มีแต่แสงไฟฉายของเขาเนี่ยนำทางวูบวูบวาบ วิ่งจนเหน็ดเหนื่อยแทบจะขาดใจครับ กว่าจะถึงไร่ จากนั้นเขาก็วางเครื่องเซ่นที่เตรียมมาเนี่ยจัดแจง ปากเขาเนี่ยแทบจะท่องคาถาไม่เป็นคำ หลังจากว่าคาถาคลายคำสาปสำเร็จ คนเป็นพ่อเนี่ยก็เชื่อว่ามนต์นั้นถูกคลายแล้วอย่างแน่นอน เขาก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จ วิ่งกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิตเลย พอถึงบ้านเนี่ยก็กระหืดกระหอบขึ้นบันไดมา ถามเมียว่าลูกเป็นอย่างไรบ้าง แต่ภาพที่เห็นก็คือ เมียเนี่ยนั่งหันหลังให้ เห็นหัวกับเท้าของลูกเนี่ยพาดบนตัก ลูกเราเสียแล้วพี่ คนเป็นพ่อได้ยินนั้นก็น้ำตาคลอเบ้าเลยครับ แข้งขาอ่อนทรุดลงทันที เราช้าไปเสียแล้ว ใจก็คิดแต่โทษตัวเองครับว่าเราเนี่ยช่วยลูกชายไว้ไม่ได้ จึงปล่อยโฮร้องตามเมียอีกคนหนึ่ง ร่างของลูกเนี่ยก็ถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว บนหัวนอนก็มีโคมไฟน้ำมันก๊าซเนี่ยจุดไว้ทั้งคืน รุ่งเช้าเนี่ย ญาติพี่น้องก็ช่วยกันจัดพิธีศพ ตามมีตามเกิด ด้วยบรรยากาศที่แสนจะโศกเศร้า ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียลูกชายด้วยความคับแค้นใจ พืชผลในไร่กับชีวิตของลูกชายเนี่ยหากแลกกันได้คงไม่เอาอันใดนอกจากชีวิตของลูก เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับชาวเขาด้วยกันเองครับ การใช้มนต์ดำเพื่อรักษาพืชผล จึงต้องทำอย่างระมัดระวัง แต่สำหรับพ่อที่เสียลูกไปแล้วเนี่ย คงไม่อยากใช้อีกเลยตลอดชีวิตครับ หน้าหนาวนี้คนที่ชอบไปเที่ยวบนดอยสูงๆ หากเจอดอกไม้สวยๆ ผลไม้งามๆที่ไหนสักแห่งบนเขา แล้วคิดจะเด็ดมาชิมหรือชมแล้วแล้วก็ ไม่แน่ว่าอาจจะมีคำสาปของพ่อเฒ่าชาวเผ่า ผู้หวงแหนแฝงอยู่ก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อย ต้นๆครับ ยาฆ่าแมลงคงยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นการทำเกษตรแบบธรรมชาติเสียมากกว่า ส่วนประเด็นที่ว่าเด็กอาจจะเป็นโรคบางอย่างอันนี้ไม่แน่ครับ เพราะตัวเจ้าของเรื่องเองเนี่ยก็ได้ฟังต่อมาอีกทีนึงเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ เรื่องการสาปแช่ง หรือว่ามนต์ดำก็ยังคงหลงเหลือจนถึงปัจจุบันครับ แม้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะก้าวไกลไปแล้วก็ตาม ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ หากเพื่อนๆ มีเรื่องหลอนๆน่ากลัวน่ากลัว สามารถส่งมาให้ผมเล่าได้นะครับ โดยกดที่ลิงก์ Facebook ตรงหน้าโปรไฟล์ได้เลย และหากเพื่อนชอบฟังเรื่องผี อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ